สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมอติ่งน้อยมีคลิปมาฝากคนเกิดเดือนมกราคมทุกท่านนะคะ เรามาปรับเปลี่ยนในส่วนของการ เปิดไพ่ดูดวงโดยรวมกันนะคะ เป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมทุกท่านประจำเดือนตุลาคม หลายๆท่านนะคะ อาจจะแบบว่าอุ้ยเข้าไปดูราศียากจังเลย แต่ละช่องวันที่อะไรก็ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ มาดูกันเลย คนเกิดเดือนมกราคมนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคม มีเรื่องอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ว่ากันไปทีละเรื่องนะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางเราจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมรับมือกับอะไรบ้าง มาเริ่มที่การงานการเงินกันก่อนนะคะ คนเกิดเดือนมกราคมนะ การงานการเงินนะจะเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคม โอเค ราชินีดาบนะคะ8 <coughs> ขออภัยค่ะ8ดาบ อัศวินเหรียญ3ไม้แล้วก็ไพ่เดทนะคะ แน่นอนตุลาคมนะสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมทุกท่านนะคะ เดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีปัญหาเนาะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดคุณต้องเตรียมพร้อมนะ แผน1แผน2แผน3ในเรื่องของการงานของคุณนะมันจะมีสภาวะติดขัดสภาวะนิ่งสภาวะที่แบบว่า จะทำอะไรก็มีแต่ปัญหาเอาจะทำอันนู้นเอางานอันนี้ไม่เสร็จยิ่งถ้าคนที่ทำงานกันหลายคน คือมีคนโน้นคนนี้คอยช่วยอาจจะอยู่ในบริษัทหรือมีหุ้นส่วนหรือมีลูกน้องบริวารอะไรอย่างเงี้ย คือหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะถามว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่หนักหนาสาหัสไหมนะคะบางท่านการเปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนแปลงหนัก บางท่านเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น คุณเอง เครียดกดดันแต่สามารถจัดการได้นะคะต้องอดทนอย่างเดียวเลยอดทนแล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความเด็ดขาดด้วย นะคะสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมคุณต้องตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ด้วยความเด็ดขาดนะคะฉับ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 ไปเลยนะคะคือบางจังหวะเวลาอาจจะต้องมีการยืดหยุ่นแต่ว่าแม่หมอมองว่าพอเรายืดหยุ่นแล้วงานมันจะไม่เสร็จมันจะไม่เป็นไปตามเป้านะคะขณะเดียวกันมันอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเราจะต้องรู้จักที่จะอดทนแล้วก็รอคอยผลลัพธ์ของงาน มันช้ามันนิ่งไม่ได้หมายความว่ามันไม่ไปไหนสิ่งที่เราต้องทำเรายังคงต้องพยายามอดทนทำต่อไปเรื่อยๆนะคะถึงจะไม่มั่นใจ <laughs> มันจะได้หรือเปล่า มันจะสำเร็จไหมโน่นนี่นั่นนะคะ คือเราไม่มั่นใจอ่ะก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องอดทนทำต่อไปนะคะมันอาจจะมีโอกาสดีๆหรือมันอาจจะมีความล่าช้าแต่ว่าความสำเร็จมันก็จะมีมาอยู่นะเพียงแต่ว่าเราเองเราต้องมั่นอกมั่นใจในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะ มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างบางท่านนะคะกำลังตัดสินใจว่าฉันจะออกจากงานดีไหมอาจจะต้องออกจากงานนะบางท่านอาจจะคือถ้าไม่มีงานใหม่นี่อย่าออกนะถ้าเขาไม่ให้ออกนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูคำแนะนำพิเศษหน่อย ความอดทนความเอาจริงเอาจังคือสิ่งสำคัญ <coughs> ขอไปค่ะคำแนะนำพิเศษสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมความอดทนความเอาจริงเอาจังการพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะคุณอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นบางทีการจบสิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำมาตลอดบางทีบางท่านมีการปรับตำแหน่งหน้าที่แล้วจะรู้สึกเรากดดันฉันจะทำได้เหรอฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มันต้องเรียนรู้ใหม่ แต่ว่ามันก็จะดีต่อไปนะคะหลายสิ่งหลายอย่างการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่ อะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเรา ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณทำได้นะคะความเป็นนักสู้นะความเอาจริงเอาจังของคุณจัดการได้ทุกอย่างนะคะคนเกิดเดือนมกราคม ทีนี้ในเรื่องของการเงินคุณจะเจอกับสภาวะที่รายจ่าย ล้อมรอบตัวคุณไปหมดหันซ้ายก็ต้องจ่ายหันขวาเงินก็ปลิวนะคะเดินไปข้างหน้าถอยหลังมีแต่รายจ่ายเพราะฉะนั้นนะคะเดือนนี้กันยายนนะคะเหลืออีก ไม่กี่วันแต่ว่าคุณต้องวางแผนการเงินสำรองเอาไว้ว่าโอเคสิ้นเดือนเงินเราออกนะสิ่งไหนที่คุณคิดว่าเนี่ยฉันต้องเอาจ่ายนู่นจ่ายนี่ <coughs> อันนั้นก็จะซื้ออันนี้ก็จะซื้องดเลยงดสิ่งที่ไม่จำเป็นทุกอย่างคุณต้องเตรียมเงินสำรองเอาไว้สำหรับตุลาคมมันอาจจะมีรายจ่ายที่เราไม่คาดคิดนะคะหรือรายจ่ายที่บางทีมันอาจจะมาจากคนรอบข้างรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารรายจ่ายเกี่ยวกับญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะแต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเจอแบบเดียวกันนะแต่ว่าจะมีความรู้สึกแบบใกล้เคียงกันในคนเกิดเดือนมกราคมแต่ละท่านปัญหาหนักเบาแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเราเตรียมแผนสำรองเอาไว้ดีกว่านะคะเนาะการเงินคือเรามีจ่ายนะเราก็มีความมั่นคงเราเก็บหอมรอมริบมาในระดับหนึ่งแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้วางแผนเอาไว้พอไม่ได้วางแผนเอาไว้พอต้องจ่ายมันจะมีความเครียดแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมเอาไว้นะคะเรียกได้ว่าตั้งการ์ดรอพอเราตั้งการ์ดรอพอเข้าเดือนตุลาคมปุ๊บตั้งการ์ดรอต้นเดือนฉันก็ยังไม่ใช้ไม่จ่ายนะใช้เท่าที่จำเป็นกลางเดือนใช้เท่าที่จำเป็น สบายแล้วเหลืออีกแค่ช่วงครึ่งเดือนหลังสบายๆนะคะเพราะฉะนั้นผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ โอเคต่อไปมาดูความรักกัน <coughs> คนโสดนะคะคนโสดเดือนมกราคม เดือนหน้านะตุลาคมคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆค่ะสำหรับคนโสดนะคะน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆมีคนใหม่ๆที่ดูเหมือนถูกอกถูกใจจะบอกว่าตรงสเปคก็ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้คืบหน้ามากนักเพราะอะไรคุณไม่เปิดใจมากเท่าไหร่ ลึกๆคุณรู้ว่าคนที่จะเข้ามาคุยอ่ะ คุณชอบถูกใจเขาดูดีเขาโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเผลอๆเจอสายเปย์ด้วยซ้ำนะคะแต่สิ่งที่คุณกังวลคือคุณกลัวว่าหนึ่งนะเขาจะจริงใจไหมเขาจะมาหลอกหรือเปล่าเขาตั้งใจจะมาเอาเปรียบเราไหมอะไร <coughs> ประมาณนี้ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยผิดหวังเราเสียใจมาหลายๆท่านยังไม่ลืมด้วยซ้ำนะคะยังไม่ได้ลืมแฟนเก่าเลย เพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันหน่อยเอาเป็นว่าคนโสดมกราคมนะคะในเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี่ย ยังไม่มีความคืบหน้าแต่มีคนถูกใจมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ฝากว่า อาจจะยอมรับโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆเปิดใจให้กว้างมากขึ้นแต่อย่าพึ่งแบบใส่ไปเต็มใจคือการที่เราระมัดระวังตัวระวังใจเอาไว้อะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะเพราะว่าบางทีเราคุณอาจจะคิดถูกก็ได้ว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะมาจีบเราเล่นๆก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่านะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่มีแฟนนะคะ คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุย เดือนตุลาคมคุณต้องระวังอะไรบ้าง <coughs> คนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะในเดือนตุลาคมนี้ความรักคุณถือว่าแม่หมอถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะคือมันเหมือนกับว่าโอเคละถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ขออนุญาตจีบยาเป็นระยะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคือมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ โอกาสที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลียร์โอกาสที่จะปรับความเข้าใจก็มีแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหน่อยนะคะช่วงต้นเดือนนี้ก็เหมือนกับว่า อาจจะยังดูดียังโอเคอยู่ ยังดูดียังโอเคอยู่หมายความว่า <laughs> ยังอยู่ในพื้นที่ของใครของมันแต่อาจจะช่วงปลายเดือนอาจจะโอเคนะได้ปรับความเข้าใจได้พูดได้คุยแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าใจร้อน คือบางทีเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันอาจจะมีทะเลาะซ้ำได้ด้วยนะคือเราอะกับแฟนเราอะเรายังรักกันดีอยู่แต่ว่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนเขาเราพยายามที่จะติดต่อพยายามจะปรับความเข้าใจก็ดูเขานิ่งๆเฉยๆเขาทำงานนะคะเขาทำงานแต่ว่าความรู้สึกดียังมีให้กันเราต้องรู้จักอดทนรอนะคะรอจนกว่าที่แบบว่าเขาว่างแล้วอะไรนู่นนี่นั่นเขาพร้อมที่จะพูดจะคุยหรือว่าบางที พอมีปัญหาต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเวลาคิดเนาะ โอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจก็มีแต่ว่าต้องระมัดระวังคำพูดคำจาอย่าใจร้อนอย่าทะเลาะซ้ำนะคะ โอกาสที่จะจบปัญหานะมีคุณจะเคลียร์กันเข้าใจแล้วก็กลับมาคบกันมีความสุขเหมือนเดิมนะคะต้องพูดอย่างนั้นเลยนะมีโอกาสที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะถ้าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งระหว่างเดือนบ้างมีปากมีเสียงกันแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้หลีกเลี่ยง นะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราวันนี้เราหงุดหงิดนะคะก็หลีกเลี่ยงการพูดคุยหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งคือบางทีแฟนเราทำงานเยอะหรือบางทีเราก็ทำงานเยอะนะมันบางทีความเหนื่อย นะความเหนื่อยมันก็จะทำให้แบบว่าอาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างบางคนพอเหนื่อยแล้วเลิกงานอยากจะพักแต่อีกคนนึงเอ้ยฉันอยากเจอฉันไม่ได้คุยนานอยากเจออยากคุยแต่อีกคนนึงเขาเหนื่อยเขาอยากพักเขาอยากมีเวลาส่วนตัวเราต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะมีโอกาสนัดเจอกันนะคะได้พูดได้คุยได้มีความรู้สึกดีๆต่อกันถือว่าเป็นอีกเดือนที่ดีนะคะ ที่ระวังก็แค่คำพูดคำจาการใส่อารมณ์และการทะเลาะเบาะแว้ง นะคะการมีปากมีเสียงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีนะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิมมีความชัดเจนหลายๆท่านนะคะถ้าสมมติว่าเรารอคำตอบว่าเอ๊ะแบบว่าเราจะพูดจะคุยกันในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายนะคะมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ในเดือนตุลาคมนะคะเพราะต้องบอกว่าไพ่ออกมาดีมากแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาตรงความรวดเร็วคือมันจะช้า <laughs> คือคุยกันมันจะช้ามันจะมีช่วงนิ่งๆช่วงเอื่อยๆช่วงอืดๆช่วงที่ ใครบางคนต้องการเวลาคิดต้องการเวลาตัดสินใจเพราะฉะนั้นใจเย็นๆคือถ้าใจร้อนอ่ะมันจะมีโอกาสแบบทะเลาะและไม่ได้คำตอบที่เราต้องการนะคะโอเคสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมนะคะดวงคุณประจำตุลาคมก็จะประมาณนี้นะคะเก็บเอาไว้แบบคือดูไว้แล้วก็เป็นแนวทางในการประกอบ การตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆนานานะคะโอกาสหน้ากลับมา คุยกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ